ชาวราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 27 นะคะ ดวงชะตาของท่านนะคะ เอาเรื่องที่ ไม่ดีก่อนเนาะ เรื่องที่ไม่ดีก็คือคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีความนะคะ ขึ้นลงขึ้นศาล แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ คดีนี้คุณชนะแน่นอนชาวราศีตุลนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็น คนในเครื่องแบบตำรวจทหาร แต่คุณไม่ควรจะทุ่มเทหรือเปิดใจนะ เพราะในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลิกรากันนะ ช่วงนี้คนโสดห้ามนะคะ ห้ามทุ่มเท คนคนนี้อาจจะมาสร้างความสุขให้ชั่วครั้งชั่วคราว ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ให้เอาน้ำเย็นเข้าข่มนะ เพราะมีโอกาสทะเลาะกันนะคะ กับแฟนนะเอาชนะกันด้วยคำพูด และอาจจะท้าตีท้าต่อยหรือท้าเลิกเลยก็ได้ชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้นะ ความเครียดความดันให้ระวัง แต่ตำแหน่งโชคลาภการเงินกับดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ อ่ะเจ้านายจะให้โชค คนใกล้ตัวให้โชค คุณจะได้จับเงินก้อน เงินที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ย จะสร้างผลสร้างกำไร หรือถ้าท่านที่เป็นท่านชายนะ ช่วงนี้คุณจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงถ้าใครป่วยอยู่ ก็จะหายเร็วนะคะ แข็งแรง แต่พื้นฐานดวงเนี่ย คุณชาวราศีตุลคุณก็เป็นคนที่เอาแต่ใจพอสมควรนะ หรือไม่ลูกหลานบริวารช่วงนี้ดื้อกับคุณนะ พูดยากเอาใจยากนะคะ ลูกหลานบริวาร ตำแหน่งภายในใจช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองป่วยนะคะ อาจจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหรือไม่ก็นะคะ รู้สึกสูญเสียเนาะ รู้สึกสูญเสียไหมที่นี้ น่าจะเกี่ยวกับคนรัก เพราะตอนนี้นะคะตำแหน่งคนรักขึ้นว่าพวกคุณทะเลาะกัน เอาชนะกันหรือเดินหันหลังให้กันแล้วนะ คุณรู้สึกว่าสูญเสียคนรักไปนะคะ คุณเจ็บใจ คุณอึดอัดใจ หายใจไม่ออก โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะ ให้ระวังสายตา แน่นหน้าอก ระบบเลือดนะคะ อาการหมุนเวียนนะคะ ธาตุลมขึ้นเยอะมาก ระวังจะหน้ามืดวิงเวียนนะคะ ส่วนถ้าใครที่รองานเก่าติดต่อมานะคะ รอแฟนเก่า แฟนเก่าจะติดต่อมาในปลายสัปดาห์ คุณอยากจะหนีออกจากบ้าน อยากจะออกจากบ้าน อยากไปหาความสุข ไปท่องเที่ยว ไปทะเลน้ำตกภูเขา คุณมีโอกาสได้ไปนะ แต่ตำแหน่งเจ้านายดี พ่อดี คนใกล้ตัว ให้โชคให้ลาภนะคะ วันที่ดีของคุณ ถ้าคุณขึ้นลงขึ้นศาลนะ วันที่ 21 22 มีโอกาสชนะ หรือถ้าใครเจ็บป่วยอยู่จะหาย จะแข็งแรงขึ้น ถ้าใครไม่มีแฟนจะได้เจอคนในระยะนี้ แต่หมอดาวห้ามแล้วนะ อย่าทุ่มเท เพราะมีโอกาสจะเจอคนที่มาสร้างความสุขให้ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็จะจากคุณไปนะ สำหรับคนโสด ส่วนคนที่ไม่มีครอบครัวแล้วให้ระมัดระวังคำพูดอย่างเดียวเลยนะคะ ความคิดด้วยนะ ตำแหน่งบ้านฟืนไฟให้ระวังนะคะ อาจจะมีของชำรุดเสียหายนะ ซ่อมแซมนะคะ วันที่ดีของคุณคือวันที่ 23 24 คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ มีความสุขจะเจอคนที่ใจดีพาไปกินไปเที่ยวคนคนนี้เจ้าชู้กรุบกริบนะ นะคะแต่เขาก็ให้ความสุขคุณนะคะ วันที่ 25 อาจจะออกจากบ้านนะคะ 27 27 นี่อึดอัดอาจจะไม่สบายใจปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ระบบประจำเดือนไม่ดีสำหรับสุภาพสตรีสำหรับสุภาพบุรุษก็ให้ระวังสายตาความเครียดแน่นหน้าอกนะคะ หลอดลมภูมิแพ้นะคะ ให้ระวังนะ ของหายจะได้คืนนะ หรือถ้าใครที่นะคะ มีจิตเป็นกุศลช่วงนี้เหมาะที่จะไปทำบุญตัวลงศพหรือว่านะคะผ้าห่อศพจะเสริมดวงให้คุณได้ จิตใจเบาขึ้นนะ เพราะรู้สึกช่วงนี้นะคะ เครียดนะไมเกรนขึ้นนะคะ ความดันเนาะอาจจะไปพบแพทย์พบพยาบาลด้วยก็ได้นะคะ อาจจะได้นัดหมอนะช่วงนี้นะคะ ความเครียดเนาะ ให้ระวังการอักเสบในร่างกายนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายให้รีบไปหาหมออาจจะมีอักเสบในร่างกายเนาะ เลขหน้าไพ่ก่อนเลยนะ เพราะว่าคุณมีโชคนะ ชาวราศี ตุลนะคะ มี9นะคะ991นะคะ แล้วก็419ด้วยนะคะ สีนำโชคของคุณสีเขียวเลยนะคะ จะทำให้คุณผ่อนคลายนะ สดใสขึ้นถ้าใส่สีเขียวนะคะ สีเหลืองให้โชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ สีเหลืองนี่จะออร่าจับมากๆ